นอนเนี่ยโอ้โหมันปวดมากนะกับกระดูกแค่ผมนั่งยองเนี่ยแล้วผมลุกขึ้นมามันปวด
ไม่ควรนั่งหมอนกระดูกแตกนี้มันก็ไม่ควรนั่งแล้ว
ใช่ไหมคุณหมอ
แตกมาคง7 ปีแล้วมี MRI ยืนยันอย่างนั้นนะ เนี่ยมันอักเสบอยู่เนี่ย เจ็บไหมแถวนี้
ไม่ครับมัน
เนี่ย
อ๋อเจ็บใช่ครับไอ้ฝั่งนี้เจ็บครับใช่ถูกต้องครับ
จริงไหม เจ็บไหมนะมันอักเสบอยู่ชัด
ใช่ใช่
ดูข้อเสื่อมก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เลยนะเนี่ย ไม่เกินระยะ2เลย มันอักเสบเยอะเลยเนี่ย
ใช่ตอนนี้ผมเคยเอายา เอายาทาครับ
ไพก้าอักเสบเยอะมากเยื่อบุอักเสบเยอะมากเลย มีน้ำนี่อักเสบในข้อ พอสมควร แล้วก็ไอ้ขาวๆที่ลอยอยู่อาจจะเป็นเนื้อเยื่อที่อักเสบหรือเป็นหินปูนนะ น้ำเยอะพอควร
ต้นดูดออก
น่าเจาะออกนะ
ค่ะเยอะเหมือนกัน
ที่ผมยังสงสัยอยู่บางทีมันอักเสบจากเกาต์ได้ไหม เนี่ย
อักเสบจากเกาต์เหรอฮะ
ข้อยังไม่ได้ เสื่อมไม่มากไม่เกินระยะ2เลยไอ้ข้อเสื่อมระยะไม่เกินระยะ2เนี่ย ฉีดใช้เลือดเราอะเกล็ดเลือดเรากับ ซีรั่มอะฉีดเข้าไปบำรุงดีที่สุดเลย แนะนำทำให้เต็มคอร์สก็8 ถึง 10 ครั้งเลยนะ ห่างกัน2 อาทิตย์อะ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ